สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีนะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเปลี่ยนภาษานะคะ บน Windows 10 ด้วยปุ่มตัวหนอนนะคะ ที่เราใช้เปลี่ยนในคีย์บอร์ดกันนะคะ หลายคนนะคะอาจจะมีปัญหาเวลาเราไปลง Windows มานะคะ แล้วในโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ มีแค่ภาษาเดียวนะคะ แล้วทำให้เราไม่สามารถพิมพ์ตัวอักษรภาษาไทยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มคีย์บอร์ดภาษาไทยกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็มาที่ปุ่ม Start นะคะ เลือกตัวนี้นะคะ Setting หลังจากนั้นนะคะก็จะมีหน้าต่างของ Setting ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกที่ Time and Language นะคะ เมื่อมาที่ Pop up ตัวนี้นะคะ ให้เราไปเลือกที่ Language นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าในเครื่องของเรามีเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ทำการ add นะคะ พิมพ์เป็น THAI นะคะ เพื่อที่จะเลือกภาษาไทยนะคะ หลังจากนั้นเลือกภาษาไทยค่ะ เลือก next นะคะ หลังจากนั้นเรามาเลือกที่ install นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ภาษาไทยออกมาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ในเครื่องของเรานะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษและภาษาไทย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดหน้าต่างนี้ลงนะคะ สังเกตว่าตรงข้างล่างขวามือของเรานะคะ จะมีตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ในนี้เลยนะคะ สามารถคลิกเปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้ หรือในกรณีที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนภาษาในปุ่มที่เป็นตัวหนอนในคีย์บอร์ดนะคะ เราก็มาที่เดิมค่ะ มาตรง Start นะคะ หลังจากนั้นไปที่ Setting เลือก Time and Language เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมี Pop up ตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Language เหมือนเดิม หลังจากนั้นนะคะจะมีเมนูด้านขวามือนะคะ ให้เราเลือก Spelling นะคะ เมื่อมาถึง Pop up ตัวนี้นะคะ ให้เราเลื่อนเมาส์ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นไปที่ Advanced Keyboard นะคะ Setting เลือก Language Option นะคะ เมื่อมาตัวนี้นะคะ ให้เราไปเลือกที่ Advanced Key Setting นะคะ และไปที่หลังจากนั้นมาเลือกที่ Change Key นะคะ Change Key ตัวนี้เราจะเลือกเป็นตัวที่1นะคะ เป็นตัวนี้ ตัวที่2เป็น Not Async นะคะ หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ และกดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปิดลงเลยนะคะ หลังจะสังเกตว่าตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ในหน้าจอตัวนี้นะคะ หรือว่าเราจะกดปุ่มตัวหนอนบนคีย์บอร์ดนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้สังเกตตรงนี้นะคะ ก็กดปุ่ม 1 ครั้งก็จะเป็นภาษาไทย และกดอีกครั้งเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาวิธีการตั้งค่านี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ